วะบะเราะกาตุฮ์รอมฎอนกะรีม สวัสดีครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนเดือนซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทาน คัมภีร์กุรอานลงมาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นสิ่งที่ใช้จำแนกแยกแยะความดีออกจากความชั่วแล้วก็เป็น สิ่งที่คอยตักเตือนนะครับภาษาอาหรับใช้คำว่าอัลซิกรนะครับคอยตักเตือนให้เรานึกถึงพระองค์นึกถึงการกลับไปหาพระองค์แล้วก็รอรับการตัดสินจากพระองค์ในชีวิตหลังความตายเพราะฉะนั้นขณะที่เรายังมีชีวิตก่อนที่จะตายนะครับเราก็มีหน้าที่จะต้องทบทวน การประพฤติปฏิบัติของเรานะครับเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบการกระทำของเรา นะครับดังนั้นใน สุเราะห์หนึ่งของคัมภีร์อัลกุรอานนะครับก็เป็นสุเราะห์สั้นๆนะครับประมาณเจ็ดสุเราะห์ นะครับมีชื่อว่าสุเราะห์อัลมาอูนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกให้เราได้รู้นะครับว่า แม้เราจะเป็นผู้ปฏิบัติศาสนกิจแต่ถ้าหากว่า เราไม่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นคุณธรรมความดีงามบางทีการปฏิบัติศาสนกิจของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการละหมาดเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะได้รับความวิบัติได้ วันนี้ขอนำเสนอนะครับสุเราะห์อัลมาอูนนะครับ ก็กล่าวดังนี้นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะรออัยตัลลซียุกัซซิบุบิดดีนฟะซาลิกัลลซียะดุอุลยะตีมวะลายะฮุดดุอะลาฏอามิลมิสกีนฟะวัยลุลลิลมุศ็อลลีนอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูนอัลลซีนะฮุมยุราอูนะวะยัมนะอูนัลมาอูน ซึ่งมีความหมายนะครับว่าเจ้าเห็นคนที่ปฏิเสธวันแห่งการพิพากษาหรือไม่ เขาผู้นั้นก็คือผู้ขับไล่สายส่งเด็กกำพร้า และไม่ส่งเสริมการให้อาหารแก่คนยากจน ดังนั้นความหายนะจงมีแด่บรรดาผู้ละหมาด แต่หัวใจของพวกเขาไม่อยู่ในการละหมาดของพวกเขา บรรดาผู้ทำดีเพื่อให้คนอื่นได้เห็น และหวงแหนสิ่งเล็กๆน้อยๆน่าคิดนะครับความหมายของสุเราะห์นี้นะครับ อัลลอฮฺบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าเจ้าไม่เห็นคนที่ปฏิเสธวันแห่งการพิพากษาเลย นะครับคำว่าดีน นะครับใน อายะห์นี้นะครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่แนวทางหรือว่าศาสนาอิสลามเป็นดีนนะครับแต่ดีนที่ใช้ในสุเราะห์เนี่ยนะครับหมายถึง วันแห่งการพิพากษาซึ่งเป็นวันที่มนุษย์จะต้องรับผิดชอบเราอ่านคัมภีร์กุรอานใช่ไหมครับว่ามาลิกิเยามิดดีน พระองค์เป็นผู้ที่ทรงสิทธิ์ในวันพิพากษา นะครับอันนั้นคัมภีร์กุรอานบอกว่าเจ้าเห็นคนที่ปฏิเสธแห่งการพิพากษาหรือไม่ นะครับการปฏิเสธวันพิพากษาก็เหมือนกับการปฏิเสธอัลลอฮ์โดยปริยายนะครับเพราะคนที่ศรัทธานั้นจะต้องศรัทธาในอัลลอฮ์แล้วก็ต้องศรัทธาใน วันพิพากษาการพิพากษาของพระองค์ด้วยนะครับพระองค์ก็บอกว่าคนที่ปฏิเสธ วันพิพากษานะครับ คนผู้นั้นก็คือผู้ขับไล่สายส่งเด็กกำพร้า เด็กกำพร้ามีความสำคัญมากนะครับท่านอิบนุซัมให้ความสำคัญมากเพราะว่าท่านเป็นเด็กกำพร้าและท่านรู้ถึงความลำบากของเด็กกำพร้า นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึงบอกว่าเด็กกำพร้าเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากจนถึงขนาดที่เรียกว่าใครขับไล่สายส่งเด็กกำพร้าหมายถึงคนผู้นั้นนะครับไม่ ศรัทธาในวันพิพากษาหรือปฏิเสธวันแห่งการพิพากษาแล้วก็ไม่ส่งเสริมการให้อาหารแก่คนยากจน เห็นไหมครับ ความเชื่อการปฏิบัติเนี่ยมันต้องคู่กันอยู่ตลอดเวลา นะครับการไม่ส่งเสริมการให้อาหารคนยากจนก็เหมือนกับการปฏิเสธวันแห่งการพิพากษาหรือการปฏิเสธการตัดสินของอัลเลาะห์นั่นเองนะครับ ดังนั้นความหายนะจงมีแด่บรรดาผู้ละหมาดฟะไวลุลลิลมุศ็อลลีนนะครับละหมาดแล้วอย่างได้รับภัยพิบัติยังได้รับหายนะภัยอีกคือคนประเภทไหนครับที่ ประสบหายนะ นะครับ ทั้งๆที่ยังละหมาดอยู่นะครับก็คือคนที่หัวใจของพวกเขาเนี่ย ไม่อยู่ในการละหมาด คือละหมาดไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหัวใจเนี่ยไม่ได้อยู่ในการละหมาดการละหมาดไม่ได้มีส่วนในการขัดเกลาหัวใจให้มีความเมตตามีความอ่อนโยนก็เด็กกำพร้าและก็คนยากจนนะครับแล้วก็ ไม่ได้ รู้ว่า ตอนที่ละหมาดเนี่ยตัวเองอยู่หน้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่มีสมาธินะครับแล้วก็บรรดาผู้ที่ทำดีเพื่อให้คนได้เห็น นะครับการทำดีเนี่ยเราทำเพื่ออัลเลาะห์ไม่ต้องให้ใครได้เห็นนะครับแต่มีบางคนต้องการทำดีเพื่อให้คนได้เห็นนะครับการกระทำแบบนี้นะครับก็เป็นการกระทำที่แม้จะเป็นความดีแต่ว่าเมื่อไม่ได้ทำเพื่ออัลเลาะห์นะครับก็ไม่ได้รับผลตอบแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการทำให้คนเห็นก็แน่นอนครับเขาก็ได้สิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าการงานทั้งหลายนั้นอยู่ที่เจตนาถ้าเจตนาให้คนได้เห็นนะครับอัลเลาะห์ก็ให้นะครับแต่ว่าเมื่ออัลเลาะห์ให้ตามที่เจตนาแล้วเมื่อไม่ได้เจตนา เพื่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์ก็ไม่ตอบแทนสิ่งใดให้นะครับและอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ของผู้ละหมาดนะครับที่ ได้รับความหายนะนะครับนั่นก็คือผู้ผู้หวงแหนสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นหมายความว่า เมื่อเราละหมาดแล้วนะครับเราต้องศรัทธาในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการศรัทธาในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากศรัทธาว่า พระองค์ทรงมีอยู่พระองค์เป็นผู้ที่ประทานปัจจัยและพระองค์ประทานปัจจัยเนี่ยอย่างไม่มีวันหมดเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็อย่าไปหวงแหน นะครับการให้ไม่ทำให้ เราหมดไปแต่เมื่อเราให้แล้วนะครับก็หมายความว่าเรานำสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยประทานมาให้กับเราส่งต่อแก่บ่าวคนอื่นที่ไม่มีโอกาสเหมือนอย่างเรานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราส่งต่อสิ่งที่พระองค์ได้ประทานให้ เรามานะครับแก่คนอื่นๆแล้วอัลลอฮ์ก็จะประทานให้แก่เราเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราศรัทธาในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราก็อย่าไป หวงแหนสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องนี้อัลลอฮ์ถือว่ามีความสำคัญมากศรัทธากับการปฏิบัติดีต้องอยู่ด้วยกันนะครับนี่เป็นบทเรียนจากคัมภีร์กุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาในเดือนรอมฎอนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับเราเพื่อที่ว่าเราจะกลับไปหาพระองค์โดยได้รับสวรรค์เป็นการตอบแทนครับวันนี้ เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอลาไปก่อน ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ